สวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับวันนี้ผมมีข่าวอยากจะมาบอกกับทุกคนครับผมอยากจะชวนเพื่อนทุกคนนั้นมาเจอกันในงาน Shake and Sip ในวันที่ แปด มิถุนายนนี้ครับเป็นวันที่ผมเองก็รอคอยที่จะได้เจอกับทุกคนครับ Shake and Sip ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนๆอย่างใกล้ชิดแหละครับและผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมชวนกูรูหุ้นอีกสองท่านมากับผมด้วยและที่สำคัญครับพี่ๆกูรูหุ้นเขาก็จะมาแชร์ทั้งประสบการณ์มุมมองแล้วก็มาเปิดเผยหกหุ้นที่ต้องมีอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับ ทั้ง Momentum Investor พี่ต้นคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนและ Technical Investor พี่หมอวินนายแพทย์รัชยุทธจีรพรประภานักลงทุนเสี่ยงเทคนิคขวัญใจมหาชน และผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขนักลงทุนและผู้ร่วมก่อตั้งถามอีกกับอิกครับ จองที่นั่งได้แล้ววันนี้บัตรราคาเพียงห้าร้อยบาท แล้วพบกันนะครับ
การจัดการปกครองที่แบ่งเป็นส่วนๆเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะแบ่งเป็นส่วนที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะตอนนี้คู่สงครามที่เป็นปฏิปักษ์กับทหารพม่าเขา เขาก็มีแนวคิดในการทำสงครามเพื่อสร้างรัฐคือทำดินแดนของเขาให้มันใหญ่โตแข็งแรงขึ้นนะครับเช่นเช่นพวกโกก้างเช่นพวกปะหล่องหรือแม้กระทั่ง เค เอ็น ยู เขาเขาก็คงไม่ได้ดูที่จะ วางแผนในการยึดเมียวดีอย่างเดียวแต่เขาอาจจะยึดเมืองอื่นๆนะครับเพราะว่าเขามีโครงการตั้งประเทศอิสระของเขามาก่อนแล้วแต่ว่าเขาอาจจะบอกว่าเออถ้าถ้าฝ่ายต่อต้านชนะเขาก็อาจจะยังไม่แยกตัวออกจากสหภาพแต่ว่ายอมรับการปกครองแบบสหพันธรัฐประชาธิปไตยนะครับมันมันเรื่องมันค่อนข้างจะมารุมมาตุ้มซับซ้อนนิดนึงแต่ผมให้โครงร่างทางภูมิศาสตร์การเมืองของพม่าคร่าวๆว่าสมมติว่าถ้าถ้าเจรจากันนะครับในลักษณะที่ว่าเออทุกฝ่ายยอมรับเรื่อง สหพันธรัฐกับประชาธิปไตยกันในระดับหนึ่งนะครับก็คือไม่ปฏิเสธสิ่งเนี้ย แต่ว่าจะจะถอยกันคนละก้าวอะไรยังไงอันนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับพอยอมรับหลักการตัวนี้ปั๊บเนี่ยนะครับมันจะต้องไปคุยกันอีกในพื้นที่เฉพาะว่า อาจจะมีการตัดแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆอย่างไรบ้างใช่ไหมครับก็ผมยกตัวอย่างแล้วกันว่า ในพื้นที่รัฐฉานใช่ไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีเขตปกครองชาติพันธุ์สำหรับชนเผ่า ว้าปะโอปะหล่องดนุโกกั้ง มาวันนี้โกกั้งกับปะหล่องเนี่ยไปยึดครองพื้นที่ได้มากขึ้นมากกว่ารัฐธรรมนูญกำหนดไว้ที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าในอนาคตเนี่ยถ้ามันตกลงกันได้นะครับแล้วกลุ่มนี้ขอต่อรองบอกว่าพื้นที่ของผมนะครับผมจะปกครองของผมแต่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วขอขยายพื้นที่เพิ่มเติมด้วยอ่าฝ่ายอื่นจะยอมรับไหมอย่างไรซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความท้าทายเพราะทุกวันนี้มันตีกันเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าโกก้างกับปะหล่องเนี่ยมี มีพื้นที่จากการทำสงครามมากขึ้นเขาก็ได้ดินแดนเพิ่มปรากฏว่าในพื้นที่ที่เป็นดินแดนนั้นเนี่ยมันมีชนเผ่าไทยใหญ่กับคชินอาศัยอยู่ไอ้กองกำลังคชินก็ไม่ยอมนะครับก็ยาตาทัพเข้ามาปกป้องบางเมืองอะไรทำนองนี้ทั้งๆที่กลุ่มนี้เป็นพันธมิตรกันนะครับเออแต่ถึงเวลาพอมันผลประโยชน์ดินแดนมันเคลียร์เคลียร์ไม่ลงตัวเนี่ยก็ก็ก็ต้องมามีการวางกำลังเผชิญหน้าทำให้เกิดความตึงเครียดเพราะฉะนั้นในการแบ่งพื้นที่เป็นหย่อมๆใครจะถือข้างมากน้อยอย่างไรเนี่ยมีแน่นอนครับจะเป็นรัฐเดียวจะเป็นสหพันธรัฐจะเป็นสมาพันธรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีการทะเลาะกันเรื่องของการจัดดินแดนและประชากรกันอยู่แล้วนี่คือปัญหาคลาสสิกของพม่าเลยครับเพียงแต่ว่าสมัยก่อนทหารพม่าเขาก็เชื่อว่าเออถ้าเป็นสหพันธรัฐเนี่ยมันมันไปมอบดินแดนให้กับรัฐบาลมูลรัฐมากมากไปแล้วในรัฐบาลมูลรัฐมันจะมีกองกำลังติดอาวุธที่มีอุดมการณ์แบ่งแยกดินแดนเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าสหพันธรัฐเนี่ยมันมีค่าใกล้เคียงกับคำว่าแบ่งแยกดินแดนเขาว่ามันสุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นมาเป็นรัฐเดี่ยวรวมศูนย์ดีกว่า นะครับแล้วใคร ออกมาต่อต้านส่วนกลางอะไรอย่างเงี้ยส่วนกลางก็ใช้กำลังเข้าไปทุบเข้าไปปราบปรามอะไรทำนองนี้แต่ว่า มันเดินมาหลายปีแล้ว ที่รัฐบาลทหารพม่าพยายามจะจัดโครงสร้างแบบรัฐเดี่ยวแล้วอาจจะมอบเขตปกครองพิเศษให้สำหรับบางชนชาติใช่ไหมครับแต่มันเดินมาหลายปีแล้วมันก็ ไม่สามารถนำความสงบคืนสู่ประเทศพม่าได้นะครับสุดท้ายแล้วทหารพม่าก็ก็ยอมรับว่าเราควรจะมีการพูดคุยเรื่องเรื่องสหพันธรัฐบ้างนะครับเพราะนั้นถ้าคุณอีกหรือแฟนๆได้ตามข่าวพม่าจะเห็นว่าจริงแล้วก่อนรัฐประหารโดยมินอองหลายนะครับตั้งแต่ช่วงรัฐบาลเต็งเส่งกับองซานซูจีเนี่ยมันมีกระบวนการสันติภาพในระดับสหภาพเลยแล้วประเด็นการพูดคุยเนี่ยมันเป็นการเรื่องสร้างสหพันธรัฐนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนั้นเนี่ยทหารพม่าก็ยอมมาคุยเรื่องนี้ด้วยแต่เขาเขาเขาโค้ดออกมาเป็นคำพูดสั้นๆนะครับว่าเออถ้าคุยเรื่องสหพันธรัฐเนี่ยนะกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะครับจะต้องมาลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรหน่อยให้คอมมิตเมนต์กับทางการหน่อยว่าคุยเรื่องสหพันธรัฐ บนเงื่อนไขที่ว่าจะไม่แยกตัวออกจากประเทศพม่านะครับในอนาคตจะไม่แยกตัวเลยสบายใจได้ปรากฏว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเงียบกริบเลยนะครับไม่ยอมมามาลงนามนะครับในในในข้อเสนอตัวนี้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ก็เงียบกันไปนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วหลังจากมินอองหลายทำรัฐประหารนะครับมันก็กลายเป็นสงครามกลางเมืองใช่ไหมครับกระบวนการสันติภาพก็ล้มเหลวนะครับแล้วมันก็กลายเป็นแบบเนี่ยรบพุ่งกันที่เราเห็นภาพอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าจะกลับมาคุยกันเรื่องการเจรจาสันติภาพอีกเนี่ย เป้าหมายสำคัญสำหรับคู่ขัดแย้งในพม่าเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องจะออกแบบสหพันธรัฐอย่างไรอยู่ดีและเมื่อออกแบบให้มันเป็นอย่างไรปั๊บเนี่ยก็จะมาสู่คำถามที่ผู้ชมถามเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะครับเป็นโจทย์ที่นะครับปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับพม่ามานานพอสมควรเลยว่าเออแล้วจะจะแบ่งดินแดนลึกๆกันยังไงต่ออีกใช่ไหมครับอ่าก็ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้า ถ้าคชินอยากจะสร้างรัฐคชินอะไรอย่างเงี้ย ในระบบสหพันธรัฐใช่ไหมครับเมืองหลวงจะเป็นมิจิน่าเหมือนเดิมไหมแต่ว่ากองทัพคชินอิสระเนี่ยเขามีเมืองหลวงของเขาอยู่ที่ไลซานะครับเป็นเป็น headquarter ทางทหารเลยอยู่ใกล้ชายแดนจีนเขาอาจจะอยากได้ไลซาเป็นเมืองหลวงของรัฐคชินก็ได้แต่ว่าถ้ามันไม่ได้มันควรจะต้องมี sub-state คือเป็นอนุรัฐหมายถึงว่า มีโครงสร้างระบบสหพันธรัฐในประเทศโดยรวมแล้วรัฐคชินเป็นมลรัฐหนึ่งเมืองหลวงคือมิจิน่าแล้วผ่าเขตปกครองพิเศษให้เป็นพื้นที่ของกองกำลังคชินอิสระแล้วมีเมืองหลวงย่อยอยู่ที่ไลซาอีกทีหนึ่งนะครับหรือในรัฐคชินเนี่ยมีชนเผ่าไทยใหญ่ที่เรียกว่าไตแดงซ้อนอยู่ในรัฐคชินจะขีดเขียนขึ้นมาเป็นอีกเขตปกครองหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในรัฐคชินไหมนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นปัญหาที่ต้องดีเบตกันนะครับสำหรับการออกแบบรัฐในพม่านะครับ